ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ชาวลูกสีเออ หลังปีใหม่แล้ว <laughs> โอ้ยงานยังเยอะอยู่เลยผมอะ เพื่อนเพื่อนงานเยอะกันไหม เออ ก็ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านหนองปลาไหลนะเพื่อนอำเภอวังไสภูลจังหวัดพิจิตรนะก็เนี่ยเต็มรถทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆช่วงนี้เนาะตั้งแต่รถเสีย รถเสียมาหลายวัน ก็ มีอะไร <laughs> รถเสียมาหลายวันเพื่อนก็ออกสีข้าวประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะสีข้าวก่อนปีใหม่มาชุดหนึ่งแล้วก็รถเสียเลยนะครับดีนะรถไม่เสียตอนปีใหม่เนาะใกล้ก่อนปีใหม่นะเออ นี่ก็ อยู่กันที่ บ้านหนองปลาไหลทั้งวันเลยนะวันนี้ วันนี้ไม่ตัดต่อนะครับวันนี้ไลฟ์ยาวๆเลยเพื่อนๆ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆหัวกระเทาะก็ยังไม่ได้ซ่อมเลย <laughs> ก็งานเร่งเหลือเกินตะแกรงรั่วก็อุดเอาเอาฟองน้ำขึ้นไปอุดเอานะตรงคอคอตะแกรงคอเข้าลงนะ ก็เต็มรถเต็มลาอย่างนี้ ทุกวันนะครับ เมื่อวานก็สี่เกียนห้าเกียนประมาณนี้นะข้ามมันย้ายที่ด้วยนะเพื่อนเนาะไม่ได้ตั้งจุดเดียว ลำก็เริ่มเริ่มใบลงกันนะเพื่อน อ่ายังสวยอยู่ ก็ตะแกรงก็เริ่มห่างนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ ปีนี้ข้าวดอกหญ้าค่อนข้างเยอะครับแต่ก็ยังน้อยกว่าปีที่แล้วนะ เยอะดอกหญ้ามั่งข้าวลีบบ้างเยอะเลยนะครับเพื่อน นี่ ก็รายการซ่อมของ เนี่ยเสร็จจากเสร็จจากเนี่ยนะเพื่อนๆประมาณสัก อีกประมาณสัก สิบวันงานก็จะเริ่มบางแล้ว ก็รายการซ่อมก็มีเปลี่ยนหัวกระเทาะก่อนเลยเนาะเปลี่ยนลูกปืนนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะตั้งแต่ปีใหม่คือมันมีลูกปืนสองตับอ่ะเพื่อน ข้างละสองตับนะหัวสองตับท้ายสองตับมันแตกไปตับหนึ่งตับหน้าแต่มันยังใช้งานได้อยู่นะเพื่อน แต่มันก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอก เออ แล้วก็มี มีไอ้เนี่ย ยังควักไม่ไม่ค่อยทันนะเพื่อนๆยังควักข้าวไม่ค่อยทัน ไอ้ลูกกระเพาะนะ มันสึกนะครับเพื่อนควักไม่ค่อยทันเปิดเร็วไม่ค่อยได้เลยนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวได้ประมาณนี้เองนะ เนี่ยข้าวดอกหญ้าเยอะครับปีเนี้ย นี่เยอะเลย ครับ ไม่ค่อยได้ข้าวเต็มเมล็ดเต็มหน่วยเหมือน ทุกๆปี นะครับ ปกตินี่เคยสีสองถุงปุ๋ยได้หนึ่งถุงปุ๋ยก็มีนะปีนี้สองปีมาแล้วเนาะเพื่อนมันแรงอ่ะ มันหาอย่างนั้นไม่ได้แล้วเพื่อน ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับเพื่อนๆก็งานยุ่งวุ่นวายเนาะ ไม่ได้ทำคลิปเลย เอฟ ซี ก็บอกพี่เมื่อไหร่จะทำคลิป เอ่อข้าวออกพ่อแกลบเออข้าวออกไปกระแกลบนะข้าวสารเออผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปให้เลยนะเพื่อนนะโอ้ต้องขอโทษด้วย นี่ นี่ลำหยาบครับ ก็เมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี จาก อ่าอะไรนะ เอฟ ซี จากเมืองเลยโทรมาหา อ๋อถึงสูตรพอกหินนะครับก็ตามคลิปเลยเนาะเพื่อนเนาะขอบคุณที่โทรมาหากันเนาะครับเพื่อนเป็นกำลังใจ ให้กันได้ดีเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี อุทัยธานีอ่าขอบคุณ เอฟ ซี โรงสีเคลื่อนที่สุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวผ่านสุพรรณบุรีรอบหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายหินตั้งเออสุพรรณบุรีมีหินตั้งนะโรงสีหินตั้งเดี๋ยวจะถ่ายหินตั้งให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมอ่าการทำงานเป็นยังไงเขาบอกเร็วอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะมันเร็วมากจริงๆนะครับเพื่อนๆ ชื่ออะไรนะพี่สุริยาอะไรนี่แหละสักอย่าง นะเดี๋ยวผม ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> พี่สุริยาเออเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายของพี่ให้เพื่อนๆเขาดูเนาะแล้วก็มีสองสำคัญที่สุพรรณบุรีแถวอู่ทองนะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะ เอาลำไปทิ้งไว้ให้แถวเมืองกาญนะเดี๋ยวจะแวะเข้าไปเออนี่ก็ รายการซ่อมก็คราวที่แล้วต้นปีมานี่ก็ซ่อม ยกคลัตช์นะครับ ยกเกียร์ถ่าย ถ่ายน้ำมันเกียร์ ทำคลัตช์ใหม่ครับซุ้มคลัตช์ใหม่ ก็ นิ่งเครื่องนิ่งกว่าเดิมเพื่อนๆ เครื่องนิ่งมาก เมื่อก่อนมันจะสั่นๆหน่อยเครื่องผมก็ไม่รู้เครื่องเป็นไรเนาะที่ว่ายก ยกซุ้มคลัตช์แล้วก็เครื่องนิ่งเพื่อนดูเดี๋ยวพาไปดูเครื่อง นี่ นิ่งกิ๊บเลย นิ่งกิ๊บเลยเมื่อก่อนเนี้ยจะสั่นสั่นแบบ โยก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 เลย คือหวีคลัตช์มันหักหมดเลยนะเพื่อน แผ่นคลัตช์ไม่หมดนะครับแต่หวีหักนะครับเพื่อน ก็เหมือนคราวที่แล้วที่ผมเปลี่ยนแต่แผ่นคลัตช์ไปนะหวีพวกซุ้มคลัตช์เราไม่ได้เปลี่ยนนะ หวีมันก็เป็นร่องนิดๆนะแต่ทีนี้มันหักไปเลยหักหักไปครึ่งนึงอะเพื่อน หักไปครึ่งครึ่งเสี้ยวอะครึ่งเสี้ยว ก็วันนี้ก็อยู่ที่นี่นะครับยาวๆประมาณสีตรงนี้ก็ประมาณ สี่เกวียนนะครับ บ่ายๆก็จะไป หมู่บ้านข้างๆนะครับ เราจัดสายมาพอดีพอดีนะวันนึง ก็งานคิวงานเยอะเลยประมาณสิบวันไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะครับก็สิบวันแบบหามรุ่งหามค่ำเลยนะเหมือนงานปีใหม่น้อยเลยนะเพื่อนพอจบงานนี้ก็เป็นงานสงกรานต์อีกแล้วเออ ก็ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นนะนอกจากสีข้าวอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะ <laughs> ต้องหาเวลาไปเที่ยวก็ยังไม่ค่อยมีเลยนะหน้าหนาวนี่ผมไม่เคยรู้จักเลยว่าตั้งแคมป์หน้าหนาวเปิดจัดทริปขับรถขึ้นภูเขาเป็นยังไงนะเพื่อนไม่รู้จักหรอกเพื่อน ก็ไปได้แต่หน้าร้อนนะครับ งานผมจะว่างช่วงเดือนกุมภาอยู่นิดนึง กุมภาพันธ์นะครับประมาณสักสิบกว่าวันเนี่ยแล้วก็ งาน เอ่องานเดือนมีนาเมษาเดือนมีนานี่จะเริ่มสีข้าวสงกรานต์แล้วนะลูกจะกลับมาจากสงกรานต์นะลูกจะกลับสงกรานต์นะครับจากกลับกลับจากกรุงเทพนะก็เริ่มสีกันใหม่อีกรอบแล้วนะครับเพื่อน ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยาก ชมคลิป ตรงไหนไหมเม้นมาให้หน่อยนะครับผมก็ไม่รู้จะทำตรงไหนให้ให้ดูแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปทำโรงสีข้างๆให้ดู เอ่อหลายโรงนะครับ ก็เดี๋ยวมันมีทั้งโรงใหม่โรงเก่าโรงขึ้นใหม่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายพยายามถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับโรงตั้งบ้านถ้าเราผ่านตรงไหนเราก็พยายามจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ่านี่ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูลำกันนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ก็ในส่วนของลำข้าวนะครับ ส่วนของลำข้าวก็เป็นลำ ลำที่มันไม่มีตะแกรงโยกกับเพื่อนๆแต่เราก็กล้องเยอะนะ เนี่ยมันก็นุ่มมือนะก็ เนี่ยไม่มีฝุ่นติดมือนะครับลำแท้นะครับเพื่อนๆ ไม่มีฝุ่นแบบถ้าลำเป็นลำแบบโม่นะก็จะแบบ ฝุ่นจะติดมือเป็นเป็นผงแป้งผงฝุ่นนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ก็เปลี่ยน ในการเปลี่ยน ก็แกลบก็พ่นให้ลูกค้าไปเลยนะครับวันนี้แกลบกองใหญ่นะ ช่วงนี้แกลบกองใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยนะเพื่อน กองท่วมหัว สี่เกียร์ในกองท่วมหัวเลยนะ ก็อย่างจุดนี้ก็เวียนแกลบกันเอานะครับเพื่อนๆตอนนี้แล้วก็เนี่ยขนมาสี อย่างหมู่บ้านเนี้ยก็เข้ามาหมู่บ้านหนึ่งนะก็สีกันแทบทุกบ้านนะครับเพื่อนๆก็ เวียนกันเนาะเวียนแกลบกันเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ คือเราสีคนละห้าถุงสิบถุงอย่างเงี้ยเราก็ เสียเวลาในการย้ายนะครับแล้วก็ที่ไม่ค่อยมีนะก็ ปล่อยแกบให้ลูกค้าอย่างนี้ไปเลยนะครับเพื่อนเดี๋ยวไปดูลำกันเพื่อนนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็นี่เป็นลำหยาบนะเพื่อน ก็ทีมงานมากระซิบว่าพี่แกบลงข้าวนะทำยังไงเออปิดข้าวก่อน เก่งปิดข้าวก่อน ปิดข้าวก่อนดิปิดข้าวก่อน อันนี้มันลงเยอะนะครับ อ่านี่แกบเริ่มลงมานะครับ อ่าถ้าถ้าแกบลงอ่ากากเรียกกากลงนะไม่ได้แกบ กากลงข้าวนะก็ ปิดเลย หนึ่งวิอ่าหนึ่งวิหนึ่งวิ นะครับก็ ของผมมีสองหินนะครับก็ข้างใน ข้างในนี้ หนึ่งวิหนึ่งวินะครับ อ่าพอแล้วครับเพื่อนๆ หมดยัง นิดหน่อยไม่เป็นไร นี่ก็ไปเปิดข้าวตามปกตินะเมื่อนะ อ่า เปิดข้าวปกติ ถ้าแกบเอ่อถ้ากากลงข้าวนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆอย่างของผมเนี่ยไปปิดข้าวก่อนเลย เออเดินมาปิดข้าวถ้าเกิดว่าปรับไม่ทันอะไรเงี้ยนะ มาปิดข้าวก่อนเลยเพื่อ ให้มันระบบมันจะเต็มหินมากไปเพื่อนข้าวเนี่ยมันจะจะเต็มหินมากไปนะแล้วมันขัดไม่ทันนะครับเพื่อนๆก็เลยต้องปิดข้าวช่วยแล้วก็เริ่มขัดใหม่ นะครับ แล้วขึ้นขึ้นขัดขึ้นเดินยาง เข้าไปหน่อยนึงแล้วก็ เปิดข้าวเข้าไป สีใหม่นะครับอ่าสีกรอบ อ๋อเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัวไปสีข้าวก่อนนะเพื่อนคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเนาะหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ สนใจจะไปดูคลิปเก่าๆก็กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเราแล้วก็เข้าไปดูในวิดีโอเก่าๆเลือกดูได้เลยนะครับเพื่อนนะ ก็สวัสดีนะเพื่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะเพื่อนเนาะสวัสดีนะครับ